สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าแบตเตอรี่ลิเธียมที่เราใช้อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทำไมมันถึงมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้น อย่างเช่นนะพวกโคมไฟโซลาร์เซลล์ราคาประหยัดใช้ไปแค่ สองถึงสาม เดือนก็เกิดอาการเก็บไฟไม่ค่อยอยู่ ต่างจากวันแรกๆที่ซื้อมาใหม่นะครับ สว่างจนเช้าเลย ซึ่งบางทีเราก็แอบคิดในใจนะว่าข้างในเนี่ยเขาใส่แบตเตอรี่หรือว่าใส่คาปาซิเตอร์มาให้กันแน่ ทำไมมันคายประจุไวซะเหลือเกินครับ หลายๆท่านนะก็อาจจะบอกว่าก็นี่ไงคุณซิมนะซื้อของราคาถูกมาใช้ เขาก็เลยใส่แบตเตอรี่ที่ไม่ค่อยดีมาให้ ใช้แป๊บเดียวมันก็เลยพัง ก็ต้องบอกว่าใช่ครับ แต่การใช้งานมันก็สามารถเร่งสปีดทำให้แบตเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้ไวขึ้นเป็น สิบ ยี่สิบ เท่าได้เลยเหมือนกันครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปวิเคราะห์หาคำตอบกันนะครับ กับพี่หมีและช่อง ZimZimDiy เช่นเคยนะครับ อ่าผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมซื้อแบต LFP มาใช้หนึ่งก้อน แล้วทางโรงงานเนี่ยเขาระบุว่ามี cycle หรืออายุการใช้งานอยู่ที่ราวๆ สองพัน รอบ สองพัน รอบการชาร์จ ถ้าใช้วันละครั้งก็จะเท่ากับ ห้า ปีกว่าๆใช่ไหมครับ แต่เขามีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็คือค่า ดี โอ ดี ต้องอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดี โอ ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไร ดี โอ ดี นะย่อมาจากคำว่า Depth of Discharge Depth หมายถึงความลึก Discharge หมายถึงการคายประจุ แปลรวมกันก็หมายความว่าความลึกของการคายประจุ เพราะฉะนั้นถ้าแบตคายประจุไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สองพัน รอบไปเลยครับ ยิ่งถ้าหากเราดึงเปอร์เซ็นต์ของ ดี โอ ดี น้อยมากเท่าไหร่ แบตยิ่งอยู่ได้นานมากขึ้นเท่านั้น สังเกตว่าแบตเตอรี่เจ้านี้เขาบอกว่า ดี โอ ดี นะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง ห้าพัน รอบครับ และที่ ดี โอ ดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง แปดพัน รอบ คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบตมันคายประจุถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จริงก็ให้ไปดูค่าความจุของแบตเตอรี่ที่เราซื้อมานั่นแหละครับ สมมุติว่าแบต LFP สามสองหกห้าศูนย์ ก้อนนี้มีความจุราวๆ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาว เราก็นำ ห้าพัน เนี่ยไปคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ก็จะได้ค่าความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์อาว พูดง่ายๆก็คือให้เราใช้ค่าความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์อาว ก็พอ ส่วนอีก หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อาว ที่เหลือก็ให้เก็บเอาไว้ที่แบตเตอรี่นั่นแหละครับ แบตเตอรี่มันก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานอย่างแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของเราก็คือ เราไม่รู้ว่าแบตเนี่ยมันคายประจุครบ สี่พัน มิลลิแอมป์อาว เมื่อไหร่ ถ้ามาดูที่โวลต์ โวลต์ของแบตก็ดันนะฮะไม่สัมพันธ์กับค่าความจุอีกครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าช่วงแรงดันของแบตตั้งแต่ สามจุดสอง โวลต์ ไปจนถึง สามจุดสี่ โวลต์ มีความเป็นไปได้ที่แบตนะอาจจะมีความจุระหว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะฉะนั้นนะเราไม่สามารถคาดเดาแรงดันจากแบต LFP ได้เลยครับ และนี่นะก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่นักออกแบบวงจรมักจะปวดหัวกันเป็นประจำครับ ทีนี้เราก็เลยคาดเดาเอานะครับว่าแรงดันที่ต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์ลงไปเนี่ยถือว่าแบตมันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากให้แบตของเราใช้งานได้อย่างยาวนาน ทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือต้องพยายามนะอย่าให้แรงดันเนี่ยมันต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์ แค่นั้นจบเลยครับ แต่ในความเป็นจริงเป็นยังไงครับเพื่อนๆ เราใช้ไฟกันจน บี เอ็ม เอส ตัดเลยใช่ไหมครับ แล้วถามว่า บี เอ็ม เอส เนี่ยมันตัดอยู่ที่แรงดันเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะประมาณ สองจุดเจ็ดห้า โวลต์ สองจุดห้า โวลต์ บางรุ่นก็ สองจุดสามห้า โวลต์ ถ้าเป็นพวก บี เอ็ม เอส หนึ่ง เอส นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง โวลต์ ก็มีครับ ซึ่งถามว่าแรงดันที่ลงลึกขนาดนั้น ดี โอ ดี มันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ใช่ครับ อาจจะไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ แล้วถ้าใช้อย่างนั้นทุกวันทุกวันย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ แบตก็จะมีการเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น ค่า ไอ อาร์ ก็จะสูงขึ้น ความจุก็จะลดลง พอความจุลดลงนะ แบตมันก็เริ่มเก็บไฟได้น้อย เก็บไฟได้น้อย ก็ทำให้ไซเคิลรอบการชาร์จน้อยลงเช่นกันครับ จากที่มันใช้ได้ ห้า ปี ก็อาจจะเหลือเพียงแค่ ห้า เดือน บางท่านก็ สาม เดือนนะ ไม่ถึง หนึ่งพรรษาก็มีครับ แต่ในความโชคร้ายนะ ก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ นั่นก็คือถ้าหาก บี เอ็ม เอส ตัด ก็ต้องรีบชาร์จไฟกลับเข้าไปใหม่ให้เร็วที่สุด ก็คือ บี เอ็ม เอส ตัดปุ๊บ เราก็ชาร์จปั๊บนะ แบบนี้ดีเลยครับ แบตมันก็จะยังไม่เสียหายมาก ถ้าเราค้างค่าความจุที่ต่ำนานๆนะหลายๆวัน โดยไม่ชาร์จไฟกลับเข้าไปเลยเนี่ย อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมถาวรได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะวงจรชีวิตของแบต LFP มันจะสั้นหรือยาว ค่า ดี โอ ดี ก็มีส่วนค่อนข้างเยอะครับ สำหรับวันนี้นะผมกับพี่หมีก็ขอให้ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ